สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจากยิ้มแย้มทีวียิ้มหนูแย้มจะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์นี่เลยนะคะ ด้านหน้ามันจะเป็นไข่เซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์
บาร์บี้
บาร์บี้ ได้ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวนั้นนะคะ ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยนะคะ กับหนูยิ้มหนูแย้มจะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์บาร์บี้
ขูด มาดาขูดให้หน่อยขูดให้แย้มหน่อย
นี่นะคะ 1แพ็คเลยนะคะ12 ลูกนะคะ12 ใบเลยนะคะ
มาดาขูดให้หน่อย
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณบริษัท
ขอ
Big One Entertain ด้วยนะคะ
ขูดให้หน่อย มาดาขูดให้หน่อย
ที่ส่งไข่เซอร์ไพรส์มาให้หนูยิ้มหนูแย้มขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกันเลยนะคะ
ดาขูดให้หน่อย
หนูแย้มได้อะไรคะ ได้อะไรเอ่ย
ได้หัวใจค่ะ
คืออะไร คืออะไรคะหัวใจต้องบอกด้วยค่ะ
ได้แกะออกมาให้หน่อยแกะให้ดู
อ๋อ แล้วโชว์ด้วยนะอ๋อเขาเรียกว่าพวงกุญแจ
พวงกุญแจ
เอาไว้ห้อยในกระเป๋าห้อยอะไรก็ได้ค่ะ
อ่า
ยิ้มได้อันนี้
พ่อดูหน่อย
ลูกที่หนึ่งได้พวงกุญแจแล้วข้างในมันมีอะไรอีกแม่
ค่ะ
มีอะไรคะลูกอม2 เม็ดรสอะไร
นั้นของ
อ๋อได้ลูกอมสองเม็ด
รสสตรอเบอรี่แล้วก็รสส้ม
แล้วก็มี
รสสตรอเบอรี่แล้วก็รสส้ม
ก็มี
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้วยของยิ้ม
อืม
นี่ค่ะ
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้วยของแยม
นะคะอ๋อของหนูยิ้มได้อะไรหนูยิ้มมีติ๊กเกอร์หนูยิ้มได้ที่อะไรอุ้นอันนี้เขาเรียกปั๊มหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะของหนูยิ้มไข่ใบที่2ของหนูยิ้ม
อ๋อได้ตัวปั๊มเหรอ
น่าจะใช่นะเดี๋ยวแม่เปิดก่อนนะ อ๋อจริงๆด้วย
ได้ตัวปั๊ม
อืม
ลองปั๊มใส่ในนี้ค่ะใส่ติ๊กเกอร์ข้างในเนี่ยลองปั๊มดูสิ โอ้สวย
ไหน อ๋อปั๊มได้ใช่ไหม
ปั๊มได้ อันนี้
แย้มได้อะไรอีกคะ โอ้ได้สร้อย
โอ้ยสวยมากเลย
ถ้ามันมีของ
สวยมากเลยค่ะโอ้โหลองดูนะเดี๋ยวดูนะ
อ๋อแย้มได้สร้อย ใช่ไหม ไหนดูสิ
ลองใส่ดูเลย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ เดี๋ยวไม่ทำอะไร
แหวน
โอ
โอ้โห้ เราย้ำโชว์พ่อหน่อย
โอ้โหสวยจังเลยค่ะ
ของยิ้มได้อะไร
หนูยิ้มได้อะไรคะแหวนเหรอคะ
นี่นะติ๊กเกอร์ใส่ในนี้ค่ะลูกใส่ในโป้งนี้
อ๋อ
โชว์คุณพ่อหน่อย
ว้าวไหนดูสิ
จะเปิด
ว้าว ได้แหวน
หนูยังไม่ต้องถอดออกค่ะลูกใส่ไปเลย
ได้สร้อยสวย
อันนี้สร้อยสวยไปเลยค่ะอันไหนที่ใส่ได้ก็ใส่ลงไปเลยไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้แกะคนละสองใบแล้วใช่ไหม
เอาไม่ใช่
อ่ะ ใบที่สาม ของหนูแย้มได้อะไรอ่ะ
แหวน
โอ้หนูแย้มได้แหวนแล้ว
ได้นี้
อ๋อ
ตรงนี้
ได้นี้อ๋อเขาบอกว่าเขาหา ในนี้
แม่จ๋าเมื่อกี้ยิ้มได้ปั๊มยาม
ปั๊มตาปั๊มปั๊มอันนี้ค่ะ
เมื่อกี้ยิ้มได้ตา
แล้วก็หนูแย้มได้แหวนอันนี้ค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แหวนเหมือนกันหนูยิ้มนะแหวนนะ
แหวนเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะแย้มแป๊บนึงเดี๋ยวแม่คืนให้
ขอแหวนหน่อย
เดี๋ยวแม่ โอ้แหวนสวยอ่ะ
แล้วก็พวงกุญแจ
ค่ะใส่เลยค่ะ
ได้ตัวบาร์
เดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้
และนี่สร้อยหนูแย้ม
โอเค
อะไรเนี่ยเป็นที่ปั๊มอีกแล้ว
<laughs> เป็นที่ปั๊มอีกแล้
<laughs>
ว
ที่ปั๊มมันมีสองอัน
ที่ปั๊มมี2อันอีกแล้วค่ะ
ก็แบ่งกันแบ่ง
อันนี้
แบ่ง
กัน
ของยิ้มอันนี้ของแย้มไหมจ๊ะ
กันอันนี้เป็น สติ๊กเกอร์นะคะอันนี้ได้เกือบทุกอันเลยนะคะ
เออทุกใบทุกไข่ทุกใบนะ
ใช่
โอ้โอ
ใช่ค่ะ
มีอันนี้เมื่อเช้าหนูยิ้มมีแล้ว หนูยิ้มแต่เมื่อเช้าหนูยิ้มมีแล้วเมื่อกี้แย้มเห็นเมื่อเช้ายิ้มมีแล้วอันนี้
อะไรคะอ๋อแผ่นแปะ
ที่ติดตู้เย็นเหรอ
เมื่อเช้ายิ้ม
แมกเนต
แมกเนต
มีเม็ดเน็ตแล้วเมื่อเช้า
เดี๋ยวแม่ถามก่อนเมื่อกี้ใครได้นี้คะเมื่อกี้ใครได้เมื่อกี้ใครได้ เมื่อกี้ใครได้นี่ เมื่อกี้ใครได้ที่ปั๊มอีกรอบนึง
แย้ม
ยิ้ม
ยิ้ม
เมื่อกี้หนูยิ้มได้ที่ปั๊มอีกแล้วนะคะ สติ๊กเกอร์ ได้อะไรคะ ได้อะไร
ได้แล้วคะ หนูแย้มได้แหวนอีกแล้ว
อ๋อจริงๆ
ไหนไหนยื่นโชว์ดิโอ้โห ไหนดูสิโชว์มือพ่อหน่อย
สอง
โอ้โหแหวนสองวงเลยสีเหลืองกับสีฟ้า
ยิ้มได้แย้มได้แหวนทองวง
ตอนนี้ได้เกือบทุกอันละยกเว้นพวงกุญแจที่เราบอกเมื่อกี้
แม่ตาแกะให้หน่อย
พวงกุญแจบาร์บี้
จะหมดแล้วเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราลุ้นเดี๋ยวเราลุ้น โอ้ได้แล้วทุกคน
เย
เย้ได้ครบแล้วนะคะ
้ หนูแย้มได้อะไรคะไหนโชว์หน่อย
เดี๋ยวแม่แกะก่อนแกะให้ดูได้ครบแล้วครบทุก อันเลย
ได้อะไรคะ
พวงกุญแจ เป็นรูปบาร์บี้เลยนะคะ
มีลูกติ๊กเกอร์ด้วย
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
โอ้หนูยิ้มก็ได้หนูยิ้มก็ได้แล้วนะ
หนูยิ้มได้เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ไหนดูสิแม่โชว์หน่อยโอ้โหได้ติดกันเลย
พวงกุญแจทอง
โอเคสวย เหลืออีกใบหนึ่งของหนูยิ้มแกะเร็ว
อะไรบ้างที่เราไม่ได้ใส่
กันเลย
ได้ไหมนะได้สร้อยไหม โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ได้แมกเนตใช่ไหมลูก
ได้แหวน
ได้แหวนแล้วก็
หู
magnet อันนี้ได้2อันเลยนะ
เอาเหรอ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
คือกล่องเนี้ยได้ทั้ง
แหวนแล้วก็แมกเนต
magnet ติดแล้วก็ได้แหวนเหมือนกันเลยนะ
แหวนสีเหมือนกันเลย
<laughs> แล้วก็มีสติกเกอร์แถมทุกอันเลยน่าจะแถมทุกอัน เดี๋ยวแม่ปุ๋ยมาสรุปก่อนนะคะว่าได้อะไรบ้างกันนะคะอันนี้ได้ magnet ติด ตู้เย็น พวงกุญแจ ปั๊ม
ลูกอม แล้วก็ลูกอม
อันนี้ตัวปั๊มเหมือนกัน อันนี้พวงกุญแจบาร์บี้เป็นรูปเลยนะคะ ใช่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ อันนี้สวย แหวนบาร์บี้อันนี้สวย
เออแม่สีฟ้าแหวนสีฟ้า
สีฟ้า แล้วก็สร้อยที่หนูแย้มใส่นะคะ
เออมันยังไม่สร้อยสวย
สวยสร้อยสวยน่าจะได้อีกอันนึงเนาะ สวยอ่ะ
เออ
ดูคุ้มดิ
คือแหวนได้สี่วงสรุปแล้วแหวนได้สี่วงใช่ไหม่
<laughs> สร้อย ใช ค่ะ
สร้อยหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ลูกอม
ลูกอมได้ทุกอัน อย่างละอันคือรสสตรอเบอรี่กับรสส้ม แล้วก็สติกเกอร์รูปต่างๆปิดละ
อืมสติกเกอร์มีเยอะใช่ไหม
ใช่
เออมีเยอะมากเลยสติกเกอร์
แต่นี่ปิดละ สร้อยสวยอะดูมันคุ้มดีเนาะ
เออ
<laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ก็ปิดที
แม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
ถ้าแบบนี้เดี๋ยวจะตัดได้แน่ๆเลยถ้าแบบ
กดแชร์ Subscribe ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ